S2H Store เสื้อยืดลิเวอร์พูลสุดเท่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อโปโลมีมากมายหลายแบบและสไตล์ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ก็เท่ เริ่มต้นเพียง 240 บาทเท่านั้น สาวกหงส์แดงไม่ควรพลาด สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิปเลยค่ะ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีนะฮะผลตรวจล่าสุดของซาดิโอ มาเน่ออกมาเป็นลบแล้วนะครับซาดิโอ มาเน่หายจากการติดเชื้อโควิด -19 และพร้อมลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราซึ่งล่าสุดนะครับซาดิโอ มาเน่หายป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 แล้ว แต่ล่าสุดนะครับเป็นนาบีกาตาติดนะฮะก็เพิ่งไปติดในแคมป์ทีมชาติกินีมานะฮะสำหรับนาบีเกต้านะครับโดยถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะหลังจากที่ติอาโก อาคันโทราก็เพิ่งหายป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 ล่าสุดเลยนะครับฟิตและก็พร้อมลงเจอกับเอเวอร์ตันอย่างแน่นอนนะครับส่วนซาดิโอ มาเน่ก็หายแล้วนะครับซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับจะต้องเจอกับเอเวอร์ตันในวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับ แน่นอนนะฮะการที่หายป่วยแบบนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับก็จะต้องเจอกับเอเวอร์ตันถ้าหากมีมาเน่กับติโก้คันรารับรองนะฮะมันอย่างแน่นอนนะครับนี่คือรายงานล่าสุดหายป่วยแล้วจากโควิด -19 นะฮะสำหรับซาดิโอ มาเน่จวดพี่น้องจวด ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็เปิดเผยนะฮะ 11 ตัวจริงนะฮะของหงส์แดงลิเวอร์พูลในนัดที่จะไปเยือนเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่จะถึงนี้นะฮะก็คือวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนะครับเราไปดูกันหน่อยนะฮะโดยจะมีเฮนโดและมาเน่กลับมานะครับแต่ติโก้สำรองส่วนเกต้าล่าสุดติดเชื้อโควิดนะครับเราไปดูลิเวอร์พูลนะฮะในชุดที่จะไปเยือนเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์โดยลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะเขาก็ได้คาดการณ์ออกมานะครับ จะเป็นใครกันบ้างไปรับชมกันเลยนะฮะโดยเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูแน่นอนอยู่แล้วจะเป็นอาเดรียนนะครับสยบทุกข่าวลือเนื่องจากว่าเจอร์เก้นคล็อปบอสของพวกเราจะให้โอกาสอาเดรียนนะครับโดยที่จะไม่ซื้อประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการซื้อใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับอาเดรียนทำให้มันดีๆนะครับสุดยอดไปเลยในเกมนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับอาเดรียน ส่วนแผงหลัง4คนนะฮะประกอบไปด้วยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะอยู่ทางด้านขวานะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วจองสัมปทานตรงนี้เอาไว้อย่างเหนียวแน่นส่วนเซนเตอร์คู่กันนะครับก็มีการลุ้นนะฮะว่าจะมีใครลงมาจับคู่กับเวอร์กิล ฟันไดนะครับโดยลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาก็ได้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นโจโกเมสได้จับคู่กับเวอร์กิล ฟันไดอีกครั้งนะฮะโอ้โหเนื่องจากว่าณตอนนี้นะครับยังไม่มีโจเอลมาติปนะครับยังไม่ฟิตโดยโจโกเมสในนัดล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลก็ฟอร์มรั่วลงไปนะครับเล่นไม่ดีเลยนะครับส่วนเวอร์กิล ฟันไดก็เล่น drop ลงไปนะฮะติดประมาทในนัดนี้ได้มาจับคู่กันก็ ทำให้มันสุดยอดไปเลยนะครับก็รอลุ้นนะฮะโจโกเมสจับคู่กับเวอร์กิลฟานไดส์ส่วนด้านซ้ายแน่นอนอยู่แล้วเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับจองสัมปทานนี้โดยผูกขาดเลยแล้วกันนะครับส่วนกอสซาเซมิกัสเอาว่ามันเป็นยางอะไหล่เมื่อยามที่โรโบจะต้องพักนะฮะ เราขยับไปที่แผงกองกลางกันหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดนั้นนาบีเกต้าติดเชื้อโควิด -19 นะฮะแต่ว่าสถานการณ์ดีขึ้นโดยจะได้ติเอโกอาคันตาร่ากลับมานะฮะเนื่องจากหายจากการติดเชื้อโควิด -19 นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยยังต้องตกเป็นตัวสำรองก่อนนะครับเนื่องจากยังไม่ฟิตนะจ๊ะต่อไปเราไปดูแผงกองกลางนะฮะโดยกองกลางนะครับจะประกอบไปด้วยจอร์แดนแฮนเดอร์สันฟาบินโยจอร์จิโยวานดุมถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่กัปตันทีมของพวกเรากลับมาลงสนามได้แล้วนั่นก็คือกัปตันเฮนโดนั่นเองนะครับก็มีตัวช่วยบนม้านั่งสำรองนั่นก็คือติเอโกอาคันโตรานะครับ เราขยับไปที่ในแผงกองหน้า 3 คนกันบ้างนะครับแน่นอนอยู่แล้วเป็น HFM นะฮะนั่นก็คือซาร่าเฟอร์มิโนมาเน่โดยล่าสุดเนี่ยมาเน่หายป่วยจากการติดโควิด -19 แล้วนะครับเรียกได้ว่า 3 คนนี้มาประสานงานกันอีกครั้งนะครับโอ้โหก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับนี่คือ รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงนะฮะนัดที่จะไปเยือนเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในวันเสาร์นี้นะครับจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้พอสู้ไหวนะครับน่ารักเลยทีเดียวนะฮะชุดนี้จวดพี่น้องจวด ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับจ่อทุบสถิติคว้าอิสมาอิลชาวมาร่วมทัพ หลังจากที่นักเตะคนนี้นะฮะนั่นก็คืออิสมาอิลชาวมีข่าวกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ยังไม่มี สโมสรไหนยื่นซื้อเลยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซนะฮะคิดกันใหญ่เมื่อเตรียมทุบสถิติสโมสรเลยเพื่อกระชากตัวอิสมาอิลซาวปีกเนื้อหอมของวัตฟอร์ดมาเสริมความแข็งแกร่งนะครับโดยคริสตัลพาเลซวางแผนทุ่มเงินสูงถึงเป็นสถิติสโมสรถึง 30 ล้านปอนด์ประมาณ 1,260 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวอิสมาอิลชาวปีกตัวจี๊ดจ๊าดของวัตฟอร์ดสโมสรในเดอะแชมเปี้ยนชิพมาเสริมแนวรุกโดยก่อนหน้านี้ซานะฮะก็เคยตกเป็นข่าวกับทีมดังอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ย้ายต้นสังกัดไปไหนเลยนะครับกระทั่งล่าสุดมีคริสตัลพาเลซที่พร้อมทุบสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวไปเสริมความแข็งแกร่งนะฮะกระนั้นปัญหาสำคัญที่อาจจะทำให้ปราสาทเรือนแก้วต้องรับประทานแห้วนั่นก็คือการที่วัตฟอร์ดตั้งค่าตัวอิสมาอิลซาวไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์ประมาณ 1,680 ล้านบาทและสโมสรก็ยืนกรานว่าจะไม่ยอมลดราคาแม้แต่เพนนีเดียวนะครับโดยคริสตัลพาเลซนะครับยอมจ่ายเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะฮะโอ้โห จงภาคภูมิใจ จอห์นบาร์นชี้ลิเวอร์พูลเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้ทีมอื่นแล้ว จอห์นบาร์นนะครับตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลยืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้ทีมคู่แข่งอื่นๆเลยทีเดียว หลายคนบ่นว่าลิเวอร์พูลเสริมทัพไม่ถึงใจในช่วงซัมเมอร์ทั้งๆที่มีศักดิ์ศรีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแถมทีมคู่แข่งอื่นๆก็ทุ่มเงินซื้อนักเตะกันโครมครามปีกนิวการเก่ากับบุชเชอร์รีพอร์ตแต่ผมกลับมองว่าแค่ติโก้ อัลคันตาราและดิโก้โจต้าสองคนนี้ก็ถือเป็นดีลที่วิเศษสุดๆแล้วละครับเพราะทีมณปัจจุบันก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อผู้เล่นหลายๆรายเข้ามาเติมน่นเติมนี่กันเลยแม้แต่นิดเดียวของเก่ามันดีอยู่แล้วของใหม่เอามามันจะยุ่งยากไปอีก เพื่อมีแฟนบอลบางส่วนยังไม่เข้าใจนะครับผมขอย้ำตรงนี้อีกครั้งว่าเจอร์เก้นคล็อปซื้อนักเตะที่มีคุณภาพจริงๆเข้ามาสู่ทีมและตรงตามสเปคเข้ามาเรียบร้อยแล้วแถมยังใช้จ่ายอย่างประหยัดอีกต่างหากเมื่อหักลบกับรายได้และรายจ่ายที่ขายนักเตะออกไปนะครับโอ้โห ดีกว่าอาเดรียนอดีตข้างนัดลิเวอร์พูลเซ็นในด่านแบนฟลอร์ดสำรองอาริชอน ดาเรนเบนนะครับซึ่งเป็นอดีตกองหน้าของท็อตแนมสเปอร์ออกมาแนะนำอีกแล้วให้ลิเวอร์พูลทีมแรงในศึกพรีเมียร์ลีกจากการดึงตัวดาบิดรายาผู้รักษาประตูฝีมือดีของแบรนท์ฟอร์ดไปร่วมทีมตามการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ เรายิงทีมชาติอังกฤษนะครับชื่อว่าในด่านชาวสเปนิชคนนี้ละจะเป็นแบ็กอัพชั้นดีให้กับทีมหงส์แดงในยามที่อาริชอนเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บพักหลายสัปดาห์และฟอร์มการเล่นของอาเดรียนก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจจากเกมล่าสุดที่พ่ายอาร์เซนอลไปถึง7-2นะครับ เรากำลังพูดถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งมันก็ไม่ควรจะมีอะไรยากขนาดนั้นแต่คุณจะไปหานายทวารที่ไหนที่จะมีการแฮปปี้กับการย้ายเข้ามาร่วมทีมและลงเล่นเป็นเวลา6สัปดาห์จนกว่าอลิสันเบเกอร์จะกลับมาลงสนามจากนั้นก็ต้องกลับไปนั่งเป็นตัวสำรองมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะเพราะพวกเขาได้เห็นชัดๆแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นหากคุณมีผู้รักษาประตูตัวสำรองไม่พอนะครับ และคนเดียวที่ผมจะแนะนำและนึกขึ้นได้ว่ามีศักยภาพที่ดีในการเป็นแบ็กอัพได้นั้นก็คือดาบิดรายาบางทีอาจจะเป็นเขาก็ได้ดาเรนเบนแนะนำให้มาซื้อนะฮะโอ้โห ลิเวอร์พูลจับมือแมนยูเสนอลดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลิกลีกคัพและคอมมูนิตี้ชิลด์ BBC นะครับรายงานมาว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองสโมสรคู่อริตลอดกาลนะครับได้จับมือกันเฉพาะกิจเสนอโครงการพิเศษเพื่อปฏิรูปวงการฟุตบอลอังกฤษตั้งแต่การนำเสนอขอลดจำนวนทีมในพรีเมียร์ลีกจากเดิม 20 ทีมให้เหลือเพียง 18 สโมสร และยกเลิกการแข่งฟุตบอล EFL League Cup และฟุตบอลนัดพิเศษ Community Shield นะครับโดยแนวทางดังกล่าวนะครับของขั้นตอนการลดจำนวนทีมคาดการณ์กันว่าจะต้องให้ 4 สโมสรจากพรีเมียร์ลีกตกชั้นและเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพเพียง 2 ทีม ส่วนทีมจบอันดับที่ 16 และพรีเมียร์ลีกจะต้องเพลย์ออฟกับทีมจากอันดับ 3-5 ของแชมเปี้ยนชิพนอกจากนี้ก็ยังมีการบรรเทาความกังวลของ EFL เรื่องช่องว่างทางด้านการเงินระหว่างลีกสูงสุดและลีกรองลงมาด้วยการแบ่งเงิน 25% จากรายได้ประจำปีให้กับสโมสรในลีกรอง โดยจะมีการจ่ายให้ 250 ล้านปอนด์เพื่อช่วยสโมสรในลีกล่างให้ก้าวผ่านวิกฤตจากการระบาดของโควิด -19 ส่วนทาง FA ก็จะได้รับเงินจำนวน 100 ล้านปอนด์เป็นของขวัญ โดยคาดการณ์กันว่าต้นคิดเรื่องนี้มาจากแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลและโจเอลเกลเซอร์เจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความช่วยเหลือ โดยจะนำเข้าเสนอเพื่อความคิดเห็นชอบจากเชลซีอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมสเปอร์และคาดว่าจะเริ่มต้นฤดูกาล 2022-2023 เป็นต้นไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 12 ตุลาคมนะฮะ ลมหนาวมาแล้วนะครับสำหรับอุบลราชธานี